สวัสดีครับ อยู่กับผม Skyblaster ในเกม Blueprotocol Star Resonance Serve 4 นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตตัวละคร Wind Knight ที่ผมเล่นมาครบ 1 เดือนพอดี เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สายที่เล่นเป็นหลักก็จะเป็น Vanguard นะครับ หลังจากที่ได้ไปลอง Skyward บ้างสลับไปสลับมาเนี่ย แต่สุดท้ายผมก็ค่อนข้างชอบความเรียบง่ายของสาย Vanguard หรือว่าสายก่อหนักมากกว่าอยู่ดี ในส่วนของ status ตัวนี้เนี่ยก็จะมี ATK อยู่ที่ 1779 นะครับ ยืนเมืองแล้วก็ Strength อยู่ที่ 2201 Haste 34.29% Mastery 28.58% นะครับ ซึ่งค่าที่ควรโฟกัสของสาย Vanguard เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ Strength Haste แล้วก็ Mastery แต่ว่าส่วนเสริมที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Versatility กับ Crit นะครับที่ผมก็มองว่าน่าทำอยู่โดยเฉพาะค่า Crit เนี่ยจริงๆสายนี้ก็มีไว้บ้างก็ดีนะครับผมก็เลยห้อยไว้ที่ 12%ส่วน versatility เนี่ยจริงๆมันก็เพิ่ม damage ด้วยแล้วก็ช่วยให้เราอึดขึ้นด้วยนะครับมีเสริมไว้เนี่ยก็น่าจะช่วยเรื่องของเพิ่มโบนัส damage อีกช่องทางหนึ่งได้ด้วยนะครับในส่วน detail ของ status ตัวผมก็จะมี attack speed ยืนเมืองอยู่ที่ 57.86% นะครับแต่จริงตอนตีสาย Vanguard มันก็จะเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเกมนี้เนี่ย Attack Speed มันตันเท่าไหร่ ส่วน Cast Speed อยู่ที่ 34.29% Crit Damage อยู่ที่ 60% นะครับ มี Win Bonus อยู่ที่ 18.57%ส่วนค่าอื่นก็ตามนี้เลย อุปกรณ์ที่ใช้ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงในส่วนของอาวุธแล้วเป็นเลเวล 70 แล้วก็ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยเป็นเลเวล 60 นะครับ ไปเริ่มดูที่อาวุธกันก่อน ส่วน Advanced Attribute ก็จะให้มาเป็นค่า Haste Melee Damage แล้วก็ Mastery ตามนี้เลย ตัวหินฝังผมก็จะใช้เป็น Sapphire Power 5 นะครับ ก็จะให้มาเป็น Strength 16 แล้วก็ค่า Haste 50 หน่วย ตัวนี้เนี่ยผมก็ใส่ในทุกๆ อุปกรณ์เลยตรงบริเวณที่ตีบวกกันนะครับที่มี NPC Maxim คนที่ไว้แลกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ KC นะครับ ในหัวข้อ Gear Crafting ก็อันนี้ผมแลกไปแล้วมันก็เลยจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่แลกเนี่ยก็จะเห็นว่าใช้แท่ง Throne Fragment หรือว่าบัลลังก์ทองคำซึ่งเราก็จะได้จากการแลกใน Honor Coin อาทิตย์ละ 5 ก้อน แล้วก็ลงดันจะเป็นพวกดัน Floating มังกร 3 ตัวเหล่านี้ นอกจากนี้เราก็ยังได้ตัวแท่งเมื่อกี้ใน Unstable Space รายวันด้วยนะครับ มาดูต่อที่ส่วนหัวนะครับ อันนี้ก็จะบวกเป็น Strength Endurance Armor นะครับ แล้วก็ Advanced Attribute เนี่ยจะเป็นค่า Max เลือด Mastery Haste แล้วก็ Mastery ที่ผมใช้อยู่ แต่จริงๆ ตรงด้านล่างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Haste ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็หินออฟเป็น Sapphire Power 5 เสื้อเป็น Strength นะครับ Haste Mastery แล้วก็ Mastery แล้วก็ด้านล่างเป็น Sapphire Power 5 เช่นกัน ส่วนถุงมือผมจะใช้เป็นเซต Rune นะครับ เป็นสาย Vanguard spec ให้เป็น Armor Strength Endurance แล้วก็ออฟด้านล่างเป็น Mastery Haste นะครับ แล้วก็นี้ผมทำฝึกเป็นค่า Haste แล้วก็ฝั่ง Sapphire เพิ่มค่า Haste กับ Strength รองเท้าก็เช่นกันเป็นเซต Rune นะครับ Mastery Haste แล้วก็ฝึกเป็น Haste ด้านล่างเป็น Sapphire Power 5 ส่วนต่างหูอันนี้ใช้เป็นเซต drop จากดันนะครับ อันนี้ก็จะให้มาเป็น Melee Damage 2%นะครับ กับมีห้อย cri ไว้ 70 แล้วก็เป็น Haste อีก 2 แถว ฝังเป็น Sapphire Power 5 สร้อยเป็นเพิ่ม Attack Speed นะครับ cri แล้วก็ Versatility แต่จริงๆตัวนี้เนี่ยตั้งใจอยากได้เป็น Mastery มากกว่านะครับ แต่ว่ามาใช้ไม่ได้ก็เลยใช้แบบนี้ไป ส่วนค่าฝึกได้มาเป็น Haste 42 นะครับ แล้วก็ฝัง Sapphire ตัวแหวนใช้เป็น Attack Speed Mastery แล้วก็ Haste นะครับ ฝึกเป็น Haste แล้วก็ด้านล่างเป็น Sapphire Power 5กำไลสองข้างเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นเซต rune หรือว่าเซตแรกก็จะรวมกับถุงมือแล้วก็รองเท้าเป็น 4 ชิ้นนะครับ เพื่อเอาเอฟเฟกตัวนี้ค่ามันก็จะได้มาเป็น Mastery Haste แล้วก็ฝึกเป็น Haste ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Sapphire Power 5 กำไลขวาก็เช่นกันนะครับ Mastery Haste ตัวนี้พอครบ 4 ชิ้นเนี่ยก็จะได้ทั้งเพิ่ม damage จากการใช้ skill ที่เสีย Courage แล้วก็เมื่อทำ damage แต่ละ stack ของความคมหรือว่า stack sharp รูปดาบของเราเนี่ยก็จะทำให้เพิ่ม damage ไปอีกชั้นละ 1%นะครับสุดท้ายตัว Talisman นะครับก็จะใช้เป็น orb ม่วง ATK 2%ค่า cri Haste แล้วก็ค่าฝึกเป็น Haste นะครับกับฝังตัว Sapphire Power 5 ประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้า skill นะครับที่ใช้เนี่ยก็จะมีตัวตีธรรมดา Gale Thrust ไต้ฝุ่น Cleave Gale Form Spiral Thrust Beat Pursuit แล้วก็ Valor Cyclone ซึ่งพยายามเฉลี่ยอัพให้ถึง tier 3ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมมาเน้นอัพให้เต็มก่อนเลยจะเป็น Valor Cyclone เพราะว่า damage แรงสุด จากนั้นตั้งใจว่าจะไปไล่อัพ Gale Form Spiral Thrust แล้วก็ตีธรรมดา Gale Thrust ไต้ฝุ่น Cleave แล้วก็ Beat Pursuit ตามนี้นะครับ ตั้งค่า auto เนี่ยก็จะใช้เป็นเรียง 2 3 4 แล้วก็เลข5 Valor Cyclone แล้วก็ Battle Imagine ที่ใช้ก็จะเป็น muku Chief กับ muku Scout นะครับ muku Chief เนี่ยยังไม่ได้ทำขั้นเลย ส่วน muku Scout อยู่ที่ขั้น 5 แล้วนะครับ ขั้น 5 เนี่ยเวลาเราภายใน 3 วิทำ damage ครบ 10 ครั้งก็จะได้พลังโจมตี 5%ทับซ้อนได้ 3 ชั้นนะครับ หรือก็คือ 15%อยู่ตลอดเวลาเลยที่เราตีนะครับ ส่วนการกดใช้ที่ตัว muku มันออกมาตี อันนี้คือมันจะผลคูณ 2 เป็นเวลา 20 วินะครับ จากเดิมที่เราได้ ATK มา 15%ก็จะกลายเป็น 30%ประมาณนั้นนะครับ ภายใน 3 วิเนี่ยยังไงก็ได้ Passive Effect มาใช้นะครับ ได้ ATK มา 15%อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีช่วงที่ประมาณ 20 วิได้มา 30%ก็ถือว่ายังไงก็ยังคุ้มอยู่ ทำได้ไม่ค่อยยากด้วยนะครับ ส่วนอีกตัวที่ผมใช้ก็คือ muku Chief เพราะว่ามันจะให้เป็น crit damage มาใน passive นะครับ แล้วก็ตอนที่เรากดใช้เนี่ยจะทำให้เพิ่มค่า crit rate แล้วก็ค่า crit damage bonus เราอีก 20%เป็นที่ขั้นศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเพิ่ม damage จาก critical เราตรงๆเลย ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะยังติด cri ได้ไม่ทุก skill นะครับ แต่ว่า skill สำคัญของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะติด cri ง่ายอยู่แล้ว นั่นคือ Vortex Strike แล้วก็ Drake Cannon นะครับของ skill 1 แล้วก็ skill 3 กดใช้เนี่ยเราสามารถกดได้ 2 ครั้งด้วยนะครับ หน่วงเวลาไว้กดได้เพื่อให้ลากยาวไปได้ถึง 40 วินาทีในรอบแรกนั่นเอง แต่อีกอันนึงที่ผมมีแล้วก็ ได้ใช้อยู่ช่วงหนึ่งก็คือ Goblin King นะครับ เพราะว่ากดกาชามาได้ อันนี้ก็บวกค่าพื้นฐานได้ค่อนข้างดีหลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราไม่ได้ทำขั้นเนี่ยมันก็จะมีความแกว่งมากกว่าอะไรที่มันชัวร์ๆอย่าง muku Chief เพราะว่า Goblin King เนี่ยบางทีออกมาตัวเดียวออกมา 2 ตัว damage มันก็เลยอาจจะแกว่งไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับในการช่วย boost DPS ให้กับเราในช่วงเวลาสั้นๆ Goblin King เนี่ยน่าจะไปค่อนข้างแรงและ work ก็น่าจะประมาณ tier 3ขึ้นไปนะครับ เพราะอย่างน้อยก็จะ make sure ว่าออก 2 ตัวแน่ๆนะครับ แล้วก็โอกาสออกบอสเนี่ยขึ้นมาเป็น 80%หรือเพื่อนๆอาจจะลองไปหาตัว Celestial Filler มาก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ยังไงก็บวกค่า haste กันตรงๆ ค่อนข้างเยอะเลย ในส่วนของ Talent นะครับคลาส1จริงๆ อัพยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องอัพเต็มทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็พอจะเริ่มคลาส2แล้วก็มาเลือกทางซ้ายนะครับ Vanguard Spec ช่วงแรกก็พยายามอัพมาทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเริ่มมาอัพตรงกลาง Battle Cry ได้เนี่ย ก็จะได้ Haste ฟรีมาอีก 10%ด้วย ตอนที่เรากด skill ulti เป็น buff ธงจังหวะแรกนะครับ จากนั้นก็อัพไล่ไปตามนี้เลยนะครับ พอมาอัพ node ตัวนี้ก็จะทำให้ตีธรรมดาของเรามีจังหวะที่ Evo ไปเป็น Drake Cannon เพื่อต่อเนื่อง combo ไปเป็น Vortex Strike ก็จะอยู่ตรง นี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็กระจายอัพ ส่วนที่เพิ่ม damage ต่างๆ มีตรงนี้ก็จะเป็น Wind Rise นะครับทำให้ Drake Cannon กับ Vortex Strike เนี่ยเรามีค่าโอกาสติด Critical สูงขึ้นมาหน่อย ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ทำค่า crit สูงก็ตาม แล้วก็อันนี้หลังจาก Vortex Strike ไปเนี่ย เราจะได้ Haste มาอีก 25% 10 วิด้วย damage ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆ node ที่น่าอัพอีกอันเนี่ยก็จะเป็นตัว Dragon Fury Flame นะครับ เพราะว่าในอนาคตนอกจากที่มันเพิ่มโอกาสติด crit ของ Drake Cannon แล้วก็ Vortex Strike แล้วก็เพิ่ม crit damage ของทั้งคู่แล้วด้วยเนี่ย จากอัปเดตเซิร์ฟนอกนะครับ จะมีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือ 1%ของค่า Haste ที่เรามีเนี่ยทำให้ crit damage ของ Drake Cannon แล้วก็ Vortex Strike เพิ่มขึ้น 0.5%ด้วยนะครับมันตัวนี้ก็น่าอัพเหมือนกัน ยิ่งถ้าใครมี Celestial Feeler ด้วยเนี่ย น่าจะ damage boost ขึ้นไปอีกพอสมควรเลยนะครับ มาดูต่อกันในส่วนของโมดูลนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ยังเป็นสีม่วงทั้งหมดนะครับ โดยอันแรกที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้บวกมาเป็น Strength Boost กับ Special Attack นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็น Luck Focus กับ Elite Strike ตัวที่ 3 เป็น Elite Strike กับ Strength Boost แล้วก็ตัวที่ 4 เป็น Strength Boost กับ Crit Focus ซึ่งเอาจริงๆ ค่าที่โฟกัสเนี่ยจะเป็น Strength Boost กับ Elite Strike นะครับ Strength Boost มาเป็น Level 6 Armor Penetration หรือว่าเจาะเกราะมาอีก 18.8%ด้วย ก็มีค่า Attack 30 Strength 40 นะครับ แล้วก็ตัว Elite Strike อันนี้ได้แค่เวล 5 ก็จริง แต่อย่างน้อยก็ได้เอฟเฟกต์แถว 3 นะครับ เพิ่ม damage ที่ทำได้กับ Monster Elite หรือว่าเหนือกว่านั้นไปอีก 3.9%แต่ที่ดีเนี่ยก็ควรได้เป็นเลเวล 6 มันก็จะขึ้นมาเป็น 6.6%นั่นเอง ส่วนค่าอื่นที่มันกระจายกระจายอยู่ตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบว่ามีอะไรก็ใช้ไปก่อน แต่จริงๆที่ตั้งใจหาเนี่ยก็จะเป็นค่าตีเร็วนะครับตัว Attack Speed อันนี้ แล้วก็อีกค่าเป็น Damage Stack ที่คิดว่าอาจจะยังไม่มานะครับ อาจจะอยู่ในสีทองในระดับ Legendary นะครับ Emblem นะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็น 3 ตัวนี้ก็คือ Void Corruption Pulse Void Corruption Power แล้วก็ Void Corruption Arcane นะครับ ในส่วนของเลเวลทั้งหมดเนี่ยผมกระจายอัพไปในช่วงแรกนะครับ ก็เลยจะอยู่ที่ประมาณเลเวล 35 แต่ว่าหลังๆนี้ก็จะมาเน้นอัพเป็นอันที่เพิ่ม damage ได้แก่ Adaptation Rate Affinity แล้วก็ Strong Attack นะครับสำหรับ gameplay นะครับเซต auto เนี่ยผมจะเซตไว้แบบนี้เลยนะครับ หรือจริงๆบางทีก็จะเซต auto ทั้งตัว muku Shift ไปด้วย เพราะว่าขี้เกียจกดเอง แต่ตัว Imagine มันใช้ได้2 stack เพราะงั้นเอาให้คุ้มเนี่ยไม่กดเองก็ได้นะครับ ก็จะมี Ultimate กับ muku Shift 2อย่างที่เรากดมือก็จะเป็นประมาณนี้ auto กดปุ่ม H นะครับ ulti muku Shift นะครับ muku Scout ไปด้วย แล้วก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
覚悟できたかな。
พอจังหวะ Crit Enhancement ที่ใกล้จะหมดก็มากด muku Shift อีกทีหนึ่ง มันก็วนๆไปนะครับ แต่ละ skill จังหวะที่ติด Drake Cannon 2 ครั้งก็จะได้ Vortex Strike แรงๆนะครับ พอได้ Vortex Strike แรงมาเนี่ยก็จะตีเร็วขึ้นด้วย ผลพวงสืบเนื่องต่อเนื่องกันไปประมาณนี้นะครับ ส่วน gameplay ตอนลงดันหรือว่าที่ต้องตีมอนเป็นกองหมู่ๆเนี่ยจริงๆแล้วสาย Vanguard ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็พยายามมายืนอยู่ตรงหน้า monster ที่อยู่หน้าสุดเพื่อให้ยิงพวกปืนใหญ่ Drake Cannon Vortex Strike โดนทุกตัวนะครับ อย่างสมมติเราตีมอนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีมอนอยู่ข้างหลังเราบ้างเนี่ยแล้วก็กด dodge กดอะไรมาเพื่อให้มันครอบคลุมครบทุกตัวนะครับ ประมาณนี้นี่ก็จะเป็น จุดที่ดีที่สุดในการทำ damage ให้โดนทั้งกองนะครับ แต่จริงๆถามว่าถ้าอยู่เยื้องๆประมาณนี้ยังโดนไหมก็ ผมว่าโดนนะ ก็ยังถือว่าค่อนข้างโดนอยู่นะครับ ใครชอบสไตล์ตีเร็วแล้วก็ตีมอนเป็นหมู่เนี่ยสายนี้ค่อนข้างโอเคเลย อัปเดตตัวละคร Wind Knight ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจสาย Vanguard ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ